ผมทำงานพิเศษล้างจานที่ร้านอาหารเก่าในตลาด แต่คืนนี้เจ้าของบอกว่าให้ผมลงไปหยิบของจากห้องเย็นที่ใต้ดิน ทั้งที่พนักงานทุกคนบอกว่าไม่มีใครกล้าลงไปเลยครับ เจ้าของในเรื่องนี้ชื่อว่าคุณติครับ ทำงานพิเศษเป็นพนักงานล้างจานในร้านอาหารเก่าแก่ที่ตลาดสด ร้านนี้เปิดมานานกว่า สี่สิบ ปี ตัวร้านเป็นตึกแถวสองคูหา ผนังด้านในมีคราบมันจากการทำอาหารที่สั่งสมมานาน ผมทำงานที่นี่มาเกือบเดือนครับ และได้ยินคนในครัวชอบพูดกันว่าห้องเย็นใต้ดินอยู่บ่อยๆ พนักงานได้ลือกันว่าเมื่อสิบกว่าปีก่อนมีพ่อครัวคนหนึ่งเสียชีวิตในนั้น เพราะประตูห้องเย็นมันดันปิดล็อกจากภายนอก ทำให้เขาไม่สามารถหนีออกมาได้ครับ ตั้งแต่นั้นมาพนักงานส่วนใหญ่เลยหลีกเลี่ยงที่จะลงไปที่ชั้นใต้ดินที่เป็นห้องเย็น และเจ้าของสั่งว่าถ้าไม่จำเป็นอย่าเข้าไปเด็ดขาดครับ คืนนั้นร้านใกล้ปิดลูกค้าลดลงเหลือแค่ไม่กี่โต๊ะ เจ้าของร้านเดินมาหาผมครับ และบอกว่าให้หยิบเนื้อแช่แข็งจากห้องเย็นใต้ดินให้หน่อย ผมพยายามอ้างว่าผมไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหน แต่เจ้านายก็ยื่นกุญแจให้พร้อมบอกว่าไม่มีอะไรหรอก แค่ไปหยิบเท่านั้นเอง ผมเลยมองไปรอบๆครับ พนักงานทุกคนเงียบ ไม่มีใครกล้าสบตา มีเพียงแต่ลุงชัยครับ ที่เป็นพ่อครัวเก่าพูดว่าถ้าลงไปแล้วได้ยินเสียงเคาะ ห้ามตอบกลับนะ ในเมื่อไม่มีทางเลือกครับ เพราะเจ้านายสั่งให้เราลง ยังไงเราก็คงที่จะต้องทำ หลังจากที่ลงไปที่บันไดครับ มันเป็นเหล็กแคบๆ อยู่หลังห้องครัว และความเย็นพัดขึ้นมาทันที หลังจากที่ผมเปิดประตู ผมเปิดไฟฉายโทรศัพท์ครับ ส่องลงไป เห็นผนังคอนกรีต เปื้อนคราบน้ำ พื้นมีรอยหยดเป็นทางยาวครับ เมื่อเดินถึงที่ชั้นล่างสุด มีประตูเหล็กสีเทาหนักๆ บนบานประตูมีรอยบุ๋มคล้ายกับถูกทุบจากด้านในด้วย ผมเสียบกุญแจเข้าไปครับ หมุนอย่างช้าๆ แล้วประตูมันก็เปิดออก ภายในห้องเย็นครับ อากาศเย็นปะทะหน้าผมโดยทันที กลิ่นลมหายใจกลายเป็นไอ กลายเป็นควัน ชั้นเหล็กเรียงรายสองฝั่ง เต็มไปด้วยเนื้อสัตว์และผักแช่แข็งครับ แสงไฟฟลูออเรสเซนต์กระพริบเป็นจังหวะ สร้างเงาวูบวาบไปทั่วห้อง ผมเดินหยิบเนื้อที่อยู่ชั้นด้านในสุด ขณะที่ก้มลงไปหยิบนั้น ได้ยินเสียงครับ ตึก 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 ผมไม่มั่นใจครับว่ามันเป็นเสียงเคาะ หรือว่าเป็นเสียงเดินกันแน่ แต่ที่มั่นใจมันเป็นการเคาะแบบมีจังหวะครับ อาจจะเป็นคำเตือนของลุงชัยก็ได้ ที่ว่าถ้าได้ยินห้ามตอบกลับ หัวใจผมเริ่มเต้นแรงมากยิ่งขึ้นครับ พยายามที่จะไม่สนใจและทำตามที่ลุงชัยได้บอก แล้วในขณะที่ผมกำลังเดินกลับไปที่ประตู เสียงเคาะมันดังขึ้นเรื่อยๆครับ และได้ยินเสียงลากเล็บด้วยนะครับ เหมือนกำลังขูดที่โลหะ ผมเริ่มก้าวเร็วขึ้นครับ แล้วทันใดนั้นไฟในห้องที่อยู่ในห้องเย็นมันดับเองเฉยเลยครับ เหลือเพียงแค่ไฟจากโทรศัพท์มือถือของผม และในเงามืดนั้นผมเห็นไอ้เย็นครับลอยคล้ายๆกับรูปของคนยังไงก็ไม่รู้ร่างนั้นมันสูงมาก ใส่ผ้ากันเปื้อนเก่าๆขาดลุ่ย ที่คอมีรอยช้ำด้วยครับเหมือนถูกอะไรกดก็ไม่ทราบมันค่อยๆก้าวเข้ามาครับเสียงเดินชัดขึ้นเรื่อยๆผมถอยจนชนที่ประตูครับ และเมื่อหันไปดูประตูมันปิดไปแล้วกุญแจที่ผมใช้ไปเมื่อกี้มันก็หายไปด้วยครับร่างนั้นอยู่ห่างกับผมเพียงไม่กี่ก้าว ลมหายใจดังเหมือนคนที่กำลังหนาวสั่นมันก้มหน้าลงมาครับเผยถึงใบหน้าครับที่ซีดเขียว จ้องมาทางผม ผมก็เลยสะบัดตัวหนีครับพยายามที่จะเปิดประตูแต่ยังไงมันก็เปิดไม่ออก ทันใดนั้นครับเสียงเคาะก็ดังมาจากด้านนอกสามครั้งแล้วก็เงียบประตูมันก็เปิดออกเองได้เฉยเลยครับเหมือนมีคนดึงออกให้จากอีกฝั่ง ผมไม่กล้าที่จะหันหลังกลับไปมองเลยด้วยซ้ำรีบวิ่งขึ้นบันไดอย่างสุดแรงเกิดพอถึงห้องครัวครับทางร้านมองผมแบบเงียบๆเจ้าของร้านถามง่ายมากครับ เนื้อกูอยู่ไหนคุณติทำได้แค่ส่ายหัวครับและวางกุญแจลงที่โต๊ะแล้วบอกว่า อยู่ในห้องเย็นนั่นแหละครับเฮียตั้งแต่นั้นมาครับผมไม่กล้าลงไปห้องใต้ดินนั้นอีกเลยแม้ว่าเจ้าของร้านจะสั่งหรือใครจะบอก ผมไม่กล้าไปอีกแล้วครับและในท้ายที่สุดวันนั้นที่มันจบลงได้เพราะว่าเพื่อนที่ทำงานประมาณสักสี่คนได้ครับ ยอมเดินเข้าไปพร้อมๆกันเพราะไม่อย่างนั้นมันจะไม่สามารถหยิบเนื้อขึ้นมาทำให้กับลูกค้าได้นั่นเองครับ นี่คือเรื่องห้องเย็นที่ชั้นใต้ดินครับที่มีพ่อครัวเคยตายในนั้น